กาแฟแปลงแรกวันนี้นะคะ ของพี่
มันเวลาน้ำ
โอ้ ต้องข้ามตรงนี้ด้วย
จ้า
แปลงชื่อเจ้าของแปลงชื่ออะไรคะ
พี่สุปานีเนตรพัฒไทย
พี่สุปานีนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวเรา
น่าจะเป็นสวนเดี่ยว
ต้องข้ามอันนี้ไปด้วยนะคะนี่ท่านผู้ชมคะเห็นไหม
มาได้ไหมเขาเป็นสวนเดี่ยวทั้งหมด
มา ดูน้ำใสดีมากเลยนะคะ
มาได้ไหม
สวนยางเหรอคะ
ค่อยๆเดินนะคะ
อ๋ออันนี้
ต้องจับอันนี้ไปด้วยนะไปมาข้าม เวลาเดินก็ต้องเอาว้าย
ไปได้บ่ล่ะเธอ ไอ พี่ไปได้ไหมเนี่ยไอปานี้
ได้ค่ะ ตรงขวางๆนะคะต้องเอาเท้าขวางๆนะคะ
ค่อยกันหนักเกือบ80ขึ้นเด้
มาได้ค่ะมาได้
ได้ไหมคะไปทีละคน
จ้า
เอามาเลยค่ะว้าย
งานยากแท้ ใจเย็นใจเย็น
แม่ตะกี้หนูหาคน
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ยอนอเธอจะไปยืนอะไรตรงนั้นเธอ
มันหนามาพี่ให้เพิ่นได้
โอ้จะรอพี่เขาจะลุ้นกับพี่เขาเดี๋ยวฉันมารอพี่เขาข้างบน
ออกไป ไปลุ้นอยู่บนฝั่งไปลุ้นอยู่บนฝั่ง
น้อยเก็บภาพน้อย
หันหน้า
ทรหดมาก
หันหน้ามาแล้ว
มาหอมาค่ะ
เอาข้ามมานะคะ คณะกรรมการท่านต่อไปที่จะเข้าสู่แปลงกาแฟนะคะ
มีแต่ไม่ยิงเนาะ
โอ้ยสบายมากพอเอียด น้ำหนักบางเบา
อ๋อเหยียดตัวเล็ก อ๋อตัวเล็ก
คนที่จะลุ้นยากก็คือคุณรอวอนี่แหละ
ขอโทษค่ะ
จับเชือก
ตรงนี้เป็นแปลงหลักตรงทางเข้านั้นก็ใช่ค่ะแปลง แต่ตรงนั้นยังไม่ได้รับผลนะ
บายใจนะ
ตรงที่เราผ่านด้านซ้าย
มาดอรอมา
ตรงนั้นก็ใช่ ของแกเหรอค่ะตรงนั้นก็ของแก นี่นั่งอยู่หน้าจ้า
เจ๊น้อยกับพี่ลาตีน่าจะสบายมากนะคะ
นี่เลยล่องน้ำไปนี่ก็ใช่ จะพออยากถ่าย
เดินแบบเดินพร้อมกันได้เลย
เผื่อ
เดี๋ยวดิฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ดูกาแฟแกกำลัง
จะพาดูทั้งหมดแหละ
อื้อหือ
ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่า
มันจะต้องไปอีกหลายแปลงจ้ะ
ไป
ทีนี้
ดูสิดูสภาพ
ที่ ในแปลงโซนกาแฟตรงนี้ประมาณกี่ไร่นะคะ
กี่ไร่เนาะ
ตัวนี้15 ไร่
15 ไร่
15 ไร่
ตัวนู้น10 ไร่5 ไร่มันทั้งหมดมัน35 ไร่
ก่อนหน้าที่พี่สุปานีมาเนี่ยมันมีป่าไหม
35 ไร่
มาซื้อที่เขามันเป็นป่าข้าวโพด
ป่าข้าวโพดใช่ไหมคะ
เขาทำเตียนแล้ว
อันนี้คือแปลงกาแฟชื่นเลย
เขาปลูกข้าวโพดไว้เราก็มาซื้อเขา เราย้ายจากชุมพรมาเรามาซื้อที่เปล่า
มีหลักฐานการ หลักฐานที่ดินเนาะ เป็นใบอะไรคะ
ที่เก็บปุ๋ยที่เก็บอะไรของแกเนาะ
ใบไม้เสียภาษีไหมทุกวันนี้
ดูนะ
เขาไม่ให้เสียแล้ว
ไม่เสียแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปทางฝั่งแปลงของสุวิมล
อันนี้มีหลักฐานการใช้พื้นที่อะไรอยู่ใช่ไหมคะมี
เพิ่นให้ทำคอทชตอนนี้แหละคนละ20 ไร่
ต้องหาให้หน่อย หาแล้วก็ส่งให้
ปตชมันมีแต่ไอ้ที่เพิ่นทำให้เรา
เป็นแผนที่ใหญ่อ่ะ ใช่แผนที่ใหญ่แต่เขาก็ต้องบอกเราใช่ไหมคะว่าตรงเนี้ยของคุณสุปานีตรง
ค่ะ ที่พิกัดมี
เออ
แปลงพี่สุปานีนะคะอันนี้
ว่าไม่ของนางสุปนีตรงนี้สวนแม่เยาสวนกาแฟแม่เยา
เราดู ซิว่าเป็น
โอเคเอาแบบ
ถ่ายได้
ระดับเท่าไหร่นะคะ
นั้นเลย
ดูตรง
ได้
เอาสมุดเขียวได้ขึ้นทะเบียนเสกรได้
พิกัดนี้
เออ
ด้วยได้ไหม
มี
ถ้าเป็นแบบหลักฐานอะไรแบบนี้ได้อยู่นะพี่
อ๋อมีใช่ไหมคะ ใช่เต็งขึ้นทะเบียนเสกรอยู่เนาะ
เออกับพิกัดแปลงด้วยไง
306 ดอลลาร์306 เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ปกติพี่ทำงานแบบใช้แรงงานเยอะไหมคะ
จะจ้างช่วงเก็บกับช่วงที่มันเยอะ
คนลาวบอก หรือว่า
ไม่
โอ้ทำไมลาดเอียง
ของพวกเรา
คนงานในบ้านอะไรเงี้ยในชุมชน
สูงเยอะจังเลย
โอ้
นี่แหละที่เพิ่นว่างช่วง
เด็กเนาเด็กหน่อยเขาเจ้าให้มาเฮ็ดอันงานอันตอนปิดเทอมบ่ค่ะพี่
บ่ได้เอาที่นี่เป็นคนงาน 20 กว่าปีขึ้น
โอ้ มันยากเนาะอ๋อ
ฝนเริ่ม
ไปจ้ะ
มันยาก
ตกแล้วนะคะ
ของเฮานี่
ปัญหาอุปสรรคของการตรวจอีกอันหนึ่งก็คือฝน
จะใช้แรงงานในครัวเรือนก่อน เฮ็ดไปถ้าบ่ไหวเฮาก็
อืม
จ้างตอนเก็บกิโล4 บาท จ้ะพอปีที่แล้วมันเจอภัยแล้งมันบ่ได้ไปก็แค่ตันกูแต่ปีนี้คิดว่าน่าจะได้ประมาณ5 ตัน
โอ้
คาดว่า
ทีนี้พี่ฉีดยา ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช้ปีละครั้ง
ใช้ตัวไหนอะคะ
ให้กาแฟเกต
จำได้ไหม โอเค
ให้กาแฟเกตพอใช้ตัวนี้อยู่พอจะค่อยเก็บก็ ปีนึงแค่ครั้งหนึ่งไว้ช่วงฝน
เอโบเซตที่ พ่นเองเหรอ
จ้าง
จ้าง
ตอนฉีดจะจ้าง
จ้างแล้วทีนี้เขามีใบอนุญาตจ้างไหม คนมาฉีดอ่ะ
มีไหมเพราะว่า ก็มีลูกชายก็ทำกับพ่อ ถ้าหาคนงานไม่ได้เราก็ทำเองคนเดียว
อืม อืม
จ้ะ
เก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์อะไรบ้างไหม
จ้ะส่งที่เนสเล่ส่งที่
สองเนาะ เอาสองเม็ดเล่
มีการเก็บตัวอย่างดิน